หนึ่งนานมาแล้ว นานมากจนแทบจำไม่ได้ มีเรื่อง มีเรื่องอยู่ว่าเมื่อวานนี้มีนายพรานหลายคนหลงป่าอยู่คนเดียวอย่างเดียวดายนายพรานคนนี้เป็นคนขี้เหร่แต่หน้าตาดีที่สุดเพราะนายพรานเป็นคนมีรูปร่างสูงเหมือนคนแคระผอมเหมือนหมูและหัวล้านดกดำเงางาม นายพรานหลงป่าอยู่ในป่าลึกที่มีตึกรามบ้านช่องมากมาย อยู่มาวันหนึ่งนายพรานได้พบกับม้าดำตัวสีขาว นายพรานจึงจับม้าขาวตัวสีดำนั้นเอาไว้ เพื่อใช้เป็นยานพาหนะ นายพรานจะโดดขึ้นขี่ม้า ม้าวิ่งลุยฝนฝุ่นตลบ น้ำครึ่งแข้งเมื่อเดินทางมาได้ระยะหนึ่งก็พบกับจระเข้ตัวหนึ่งนอนอยู่บนต้นไม้สองต้น นายพรานไม่รอช้ารีบชักปืนสั้น ปืนสั้นยาวเก้าศอกออกมาป้องกันตัวนายพรานยิงออกไปหนึ่งนัดดังเสียงดังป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 ัง กระสุนเจาะเข้ากระโหลกแต่ไม่ทะลุหนังของจระเข้จระเข้ร่วงหล่นลงมาจากต้นไม้นอนตายตามติดๆเลยจากนั้นนายพรานก็นำเนื้อที่เป็นกระดูกของจระเข้มาย่างในหม้อที่ต้มน้ำเดือดแล้ว นายพรานที่ขี่ม้าวิ่งลุยน้ำที่สูงท่วมหัวจนทำให้กางเกงของนายพรานเปียกแฉะนายพรานได้ยินเสียงเรือดำน้ำกู้ชีพที่บินสำรวจอยู่บนท้องฟ้านายพรานตะโกนเบาๆว่า
ช่วยด้วย
เรือดำน้ำกู้ชีพได้ยินเสียงนายพรานร้องขอความช่วยเหลือจึงหย่อนบันไดเลื่อนลงมาให้ในที่สุดนายพรานก็รอดชีวิตจากการหลงป่าและได้ตื่นจากความฝันสักที